ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระนาคปก กุเมืองไพร จังหวัดร้อยเอ็ด มีการขุดค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขุดพบที่เนินดินหลังบ้านของนางทองม้วนและนายบุญมา ซึ่งอยู่ที่ตำบลเมืองไพร จังหวัดร้อยเอ็ด พระเครื่องที่พบนี้มีจำนวนทั้งหมด สามพัน องค์ แต่มีพระที่ชำรุดหักเสียหายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นพระเครื่องเนื้อดินผสมผง ไม่มีเนื้ออื่นเลย เป็นพระพิมพ์นาคปกทั้งหมด ซึ่งในเวลาต่อมา พระเครื่องพิมพ์นี้ได้ขนานนามว่า พระนาคปกกุเมืองไพร เป็นที่สังเกตอยู่อย่างที่เนื้อพระกุนี้จะใกล้เคียงกับพระสกุลลำพูนมาก จะผิดไปบ้างก็ตรงเนื้อกระด้างไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ถึงกระนั้นพระบางองค์ก็จะมีฝ้าราดำ เป็นดวงหุ้มอยู่หนาแน่น พระนาคปกเมืองไพรเป็นพระเครื่องพิมพ์นาคปก ปางสมาธิ ประทับนั่งบนฐานขดนาคสามชั้น โดยมีขนาดเจ็ดเศียรแผ่ปรากฏอยู่เบื้องหลังองค์พระอย่างชัดเจน นับเป็นพระเครื่องแบบทวารวดียุคปลายพิมพ์แรกที่ให้ความอลังการไว้อย่างครบถ้วนทีเดียว ข้อแตกต่างระหว่างพระพิมพ์พระนาคปกเมืองไพร เป็นพระเครื่องที่มีขนาดเดียว แต่พิมพ์หาใช่ว่าจะเหมือนกันหมดก็หาไม่ เมื่อตรวจดูแล้ว พระนาคปกคู่นี้จะแยกพิมพ์ออกได้ถึงสองพิมพ์ด้วยกันดังนี้ หนึ่ง พิมพ์ใหญ่ ลักษณะผึ่งผาย สมส่วน ความงาม อยู่ในระดับขั้นดี การตัดส่วนดีมาก เพราะปีกที่รองรับนาคเจ็ดเศียรนั้น จะปรากฏแผ่กว้าง รองรับนาคไว้ โดยไม่โค้งเว้าเลย พระเนตรของพระพิมพ์นี้อยู่ในอาการของครึ่งปิด ด้านหลังจะอูมมาก คล้ายกับแตงกวาผ่าซีก และจะมีลายมือติดอยู่ด้วย สอง พิมพ์เล็ก ลักษณะของพระพิมพ์เล็กนี้ถ้าได้ดูในความงามแล้ว นับว่าเป็นเยี่ยมดีกว่าทุกพิมพ์ แต่ปีกที่รองนาคเจ็ดเศียรนั้น จะมีการตัดส่วนโค้งขยักอยู่หลายตอน ที่บริเวณเศียรนาค พระเนตรพิมพ์นี้จะเป็นตุ่มปรากฏเด่นชัด เป็นพระเนตรขนาดลืมอยู่ ส่วนด้านหลังจะมีลายมือติดอยู่ แต่ไม่อูมนูนจนเกินไป และบางองค์ด้านหลังเกือบจะแบนก็มี พระทั้งสองพิมพ์นี้เป็นการแยกพิมพ์พอให้เห็นข้อแตกต่างกันเท่านั้น ซึ่งความจริงแล้วหากเราไม่ได้สังเกตอย่างละเอียดกันแล้ว พระนาคปกกุเมืองไพรนี้จะแลดูเหมือนเหมือนกันหมดไปเลยทีเดียว การที่ต้องแยกพิมพ์ไว้เป็นเรื่องของนักสะสมรุ่นเก่าที่ได้ทำการสังเกตพระแล้วกำหนดข้อแตกต่างกันไว้เท่านั้น ส่วนในด้านพุทธคุณแล้ว ต่างองค์ต่างพิมพ์ต่างก็เหมือนกัน ดีอยู่ในระดับเดียวกัน โดยไม่ได้ลดน้อยไปกว่ากันเลย โดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่